สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมจะเข้ามาบอกเทคนิคนะครับ เทคนิคที่สวนทำอยู่นะครับ วิธีการฉีดยงฉีดยานะครับ เสริมปุ๋ยทางใบ แล้วก็ทางดินนะครับ เรื่องของการทำใบนั่นเองนะครับ ก็หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ มีเทคนิคอย่างไรนะครับทำอย่างไรทำไมใบมันถึงออกมาได้ใหญ่ได้สวยได้อะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมมาบอกเทคนิคนี้กัน เป็นเทคนิคที่ผมทำอยู่ที่สวนนี่แหละทำมานานแล้วนะครับ ก็หลายปีแล้วแหละ หลายท่านที่ติดตามมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ ก็พอจะรู้แนวทางกันบ้างนะครับ แต่ทำคลิปนี้เพื่อบางท่านกดเข้าไปดูคลิปเดิมไม่ได้นะครับ ผม ผมก็เลยต้องได้ทำคลิปใหม่ออกมาให้ได้รับชมนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย ที่สวนเรานะครับ เป็นใบตันนะครับ เรามองเลยเป็นภาพรวมๆ เราไม่ต้องเอาแบบว่าต้นแน่นอนครับ ในสวนต้นหนึ่งมันก็มีแทงยอด ต้นหนึ่งมันก็มีเพสลาดนะครับ มันไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรนะครับ เรามองเรามองภาพรวมๆเลยว่า สมมุติว่าใบตันแล้วนะครับ และมียอดปริแดงออกมานะครับ คือยอดเนี่ยมันเริ่มแทงยอดมาปิ่มๆเล็ก ๆ นะครับ อย่างเช่นแบบเนี้ย ไม่รู้เห็นไหมนะครับ มันผลิแดงแบบนี้ก็คือมันก็ผลิไม่ทั่วสวนหรอกนะครับ มันก็ออกยอดไม่ทั่วสวน แต่ว่าต้นอื่นๆน่ะ ต้นอื่นๆมันก็จะตามกันมานะครับ ก็ทิ้งห่างกันไม่นานนะครับ ทิ้งห่างกันไม่นาน แล้วก็จัดการเลยนะครับ ยอดปลีแดงแบบเนี้ยนะครับ ยอดปลีแดงแบบเนี้ย ฉีดยากันพวกแมลงปากดูดนะครับ อย่างเช่นเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นนะครับ เล็งไว้เลยสองตัวเลยนะครับ ไอยอดอ่อนๆแบบเนี้ยที่สวนผม ผมจะมองสองตัวเนี้ยไว้รอเลยนะครับ เพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่นส่วนตัวยาที่ใช้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ในในตลาด หรือจะใช้ตามผมก็ได้นะ เอ่อเพลี้ยไฟเนี่ยอะบาเมกตินนะครับ เพลี้ยจักจั่นไทอะมีทอกแซมนะครับสองตัวผสมกันฉีดพร้อมกันนะครับ จะฉีดตอนเช้า หรือตอนเย็น หรือตอนค่ำตอนมืดก็ได้นะครับ ฉีดได้หมดเลย เพียงแต่ อย่าให้ฝนมานะครับ อย่างน้อยๆอ่ะเราฉีดแล้วขอให้มีเวลาประมาณสักสามถึงสี่ชั่วโมงนะครับสามถึงสี่ชั่วโมง แต่จะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ก็คือฉีดตอนเย็นนะครับ ฉีดตอนเย็นนะครับ ฉีดตอนเย็นเลย ประมาณสักห้าหกโมงเย็นเนี่ยเริ่มเลยนะครับ เริ่มฉีดได้เลย มันก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่านะครับ อ่ะและ ใส่ปุ๋ยทางดินด้วยนะครับในระยะยอดที่เป็นผลิแดงออกมาใหม่ๆเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินด้วยปุ๋ยทางดินก็อาจจะเป็น สูตรเสมอก็ได้นะครับง่ายๆเลย สูตรเสมอก็ได้ แล้วก็สูตรพวก สิบห้าเสมอสิบหกเสมอ นะครับ แล้วก็ยี่สิบแปดแปดพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน ผมก็ใส่อยู่ต้นหนึ่งถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ประมาณสักสิบกำมือนะครับหรือประมาณครึ่งกิโล ประมาณนี้ครับครึ่งกิโลต่อหนึ่งต้น ก็เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วใบมันเยอะนะครับใบมันเยอะเรื่องของอาการเค็มปุ๋ยก็ ค่อนข้างจะไม่มีนะครับระบบรากมันก็ดีแล้วแต่บางบางสวนเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เนาะหนึ่งปีสองปีอย่างเงี้ยนะครับหรือต่ำกว่าหนึ่งปี เราก็เปลี่ยนจากสูตรเคมีเนี่ยไปเป็นอินทรีย์เคมีซะนะครับอาจจะเป็นหกสามสาม เก้าสามสาม สิบสอง สี่สี่ ได้หมดนะครับหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยก็ได้เป็นอินทรีย์อัดเม็ดนะครับใส่ไปเลยก็ได้ ในกรณีที่ทุเรียนเรายังต้นเล็กอยู่นะครับ ในต้นเล็กอยู่แต่เรื่องของการฉีดยงฉีดยาตัวยาอะไรเนี่ยก็ใช้ตัวเดียวกันกับ ทุเรียนโตได้นะครับใช้ได้ แต่เรื่องของชนิดปุ๋ยนะครับเราต้องซอฟลงมาหน่อยเพราะว่าใบเขาน้อย อา อาการเค็มปุ๋ยเนี่ยมันก็ แสดงผลได้เร็วนะครับ พอพ้นจากระยะยอดปลีแดงแล้วมันจะมามี ใบดาบเริ่มกลาง นี่สำคัญนะครับไอใบดาบเริ่มกลางเนี่ยจะพลาดกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าฉีดยากันเพลี้ยจักจั่น นะเพลี้ยไก่แจ้พวกเนี้ยไม่ทันนะครับฉีดไม่ทันใบมันจะขอบมันจะงีงงอนะครับ ไม่ม้วนขอบใบเข้ามา ครับนั่นคืออาการของโดนเพลี้ยทำลายแล้ว นะครับยิ่งช่วงหน้าฝนระบาดมากนะครับระบาดมาก เราก็ต้องคุมยา ตัวนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองตัวนั่นแหละที่ผมบอกไป เพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่นฉีดอีกรอบนึงนะครับ แต่รอบนี้พิเศษหน่อยต้องเพิ่ม เขาเรียกว่าธาตุอาหารทางใบเข้าไปด้วย นะครับท่านอาจจะมีธาตุรองธาตุเสริมกรดอะมิโนอะไรหลายๆอย่างนะครับท่านเสริมเข้าไปเลยในช่วงนี้มันจะเพิ่ม ขนาดของใบให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่มีก็เดี๋ยวติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับผม เรื่องของธาตุอาหารทางใบ แล้วก็ ฉีด ฉีดไอในระยะใบดาบเริ่มกลางนะครับใบใบดาบเริ่มกลางเนี่ยถ้าเกิดเราไม่คุมไม่คุมยาไว้ในช่วงเนี้ยไม่คุมยาเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟพวกเนี้ยนะเพลี้ยไก่แจ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่คุมไว้เนี่ย ใบจะมีปัญหานะครับ ใบจะผิดรูปผิดทรงหงิกงอนะครับไม่ไม่ตรงขอบขอบใบม้วนเข้ามาแล้วก็ร่วงนะครับ ก็หลายท่านที่โทรมาหาอู้ทำไมใบมันมันไหม้จัง มันไหม้ขอบใบม้วนเข้ามาแล้วก็ร่วงลงไปนะครับใบไม่ทันได้แก่สักทีนะนั่นแหละคืออาการที่เราคุมเพลี้ยไม่อยู่ บางท่านก็สงสัยเอ้ย มันจะต้องอะไรขนาดนั้นเหรอ มันจะต้องฉีดยงฉีดยาบ่อยขนาดนั้นคนจะไม่ตายก่อนหรออะไรประมาณเนี้ย คือต้องเข้าใจนะครับเข้ามาในวงการของ ทุเรียนแล้วมันต้อง มันต้องพิเศษหน่อยนะครับมันต้องพิเศษหน่อย ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้แล้วมันก็ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ไม่โอเคนะครับถ้าเกิดอยากได้แบบผมนะ เนี่ยผมก็มาบอกเต็มที่แล้วนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวท่านแล้วจะทำได้ไหมนะผมก็มาบอกมาไกด์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกระทำเข้าไปแล้วนะครับ เพียงแต่ท่านก็ไปปรับใช้ที่สวนให้ได้นะครับ แล้วก็พอพ้นจากระยะที่เป็นใบดาบเริ่มกลางมันจะมาเป็นเพสลัดติดอ่อน นะครับเพสลัดติดอ่อนในกรณีที่เราอยากเสริมสารอาหารทางใบช่วงนี้เสริมได้เป็นธาตุรองเสริม นะครับฉีดเข้าไปเลยตัวเนี้ย ฉีดได้เลยนะครับเพสลัดติดอ่อน มองออกนะคือใบที่มันแทงยอดออกมามันกลางแล้วมันยังไม่แก่และยังติดอ่าตรงปลายเนี่ยเป็นใบเป็นใบดาบอยู่ ยังกลางไม่ทุกใบในหนึ่งยอด นะครับก็คือใบเพสลัดติดอ่อนทีเนี้ย ในระยะเนี้ยเราอาจจะฉีดสารอาหารเสริมทางใบเข้าไปตัวที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับกรดอะมิโนที่ว่านะครับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ช่วยได้แล้วก็ ถัดมาอีกในระยะหนึ่ง เนี่ยระยะก็คือเพสลัดติดแก่ นะครับเพสลัดติดแก่ก็คือใบที่มันออกมาก่อนกลางเต็มที่แล้ว นะครับรอเวลาแก่ตัว ในหนึ่งยอดไม่มียอดอ่อนแล้วนะครับในใบไม่มียอดอ่อนแล้วในระยะนี้ก็มองเป็นภาพรวมเหมือนเดิมนะครับมองเป็นภาพรวมเหมือนเดิมสมมติว่ามีหนึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยต้น อ่ะมันเป็นอยู่ในลักษณะเนี้ยสิบต้นยี่สิบต้นสามสิบต้นเนี่ย เราก็ทำการจัดการได้เลยนะครับไม่ต้องรอต้นอื่นแล้ว เพราะว่าต้นอื่นเดี๋ยวก็ตามกันมานะครับ ในระยะนี้นะครับฉีดยากันลา ยากันเชื้อรานะครับยากันเชื้อราหลายท่านที่ ติดปัญหาเนาะใบเป็นเชื้อราเป็นจุดเป็นด่าง อ่า ไหม้ตั้งแต่ปลายใบเข้าไปยันครึ่งใบนะครับ เป็นเชื้อราเนี่ยเรามองง่ายๆเลย เชื้อรามันจะไหม้ ปลายใบขอบใบนะครับไม่เสมอกันนะมันจะไหม้แบบ คนละทิศคนละทางแต่รวมๆแล้วมันจะหุบเข้าด้านกลางของใบ นะครับเพราะว่าเชื้อรามันกินตั้งแต่ปากใบเข้าไป นะครับกินตั้งแต่ปากใบเข้าไป ส่วนตัวยาที่ใช้ก็ ถ้าเกิดเอาตามผมเนี่ยก็มี เมนโคเซปนะครับ เมนโคเซปหนึ่งตัวไซมอกซานินหนึ่งตัว นะครับเอาไว้ฉีด กันเชื้อราโดยเฉพาะนะครับ ก็ฉีดครั้งเดียวตอนนี้แหละนะครับตอนที่เป็นใบเพสลัดติดแก่นี่แหละ แล้วก็ ผสม ธาตุรองเสริมเข้าไปอีกนะครับ ผสมเข้าไปอีกบวกกับยาลาเข้าไปเลยฉีดพร้อมกันเลยนะครับ จับต้นชนปลายเริ่มจะไม่ถูกแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่ต้นมาคือยอดปลีแดง นะครับฉีดยา กันเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่น ยอดใบดาบเริ่มกลางนะครับฉีดยาเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟไม่บวกก็ได้นะครับ บวกแต่เพลี้ยจักจั่นบวก สารอาหารเสริมทางใบเข้าไป นะครับแล้วก็มายอดเพสลาดติดแก่ ในระยะนี้เอ้ยเพสลาดติดอ่อนนะครับขออภัยด้วยเพสลาดติดอ่อนในระยะเนี้ยไม่ทำอะไรก็ได้ นะครับไม่ทำอะไรก็ได้ ไม่เสริมอาหารทางใบก็ได้แต่ถ้ามีงบมีทุนเสริมได้ช่วงนี้นะครับ และก็มาเพสลาดติดแก่ ฉีดยากันลา บวกกับธาตุอาหารรองเสริมเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ย ทางดิน นะครับเติมปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยในช่วงเป็นเพสลาดเนี่ย ที่สวนผมผมจะเติมปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ เป็นอินทรีย์อัดเม็ดนะครับขี้ไก่มูลวัวมูลควายอะไรก็ตามนะครับ เขาจะอัดเม็ดมา จะใส่ในช่วงนี้นะครับในช่วงเพสลาดติดแก่ นะครับก็ปล่อยเลยทีเนี้ยปล่อยเลยให้มันแก่ตัวไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแก่ตัวไปเสร็จแล้ว ยอดปลีแดงมาใหม่วนลูปเดิม วนลูปเดิมเอาอยู่อย่างนั้นนะครับทำอยู่อย่างเงี้ย ทีเนี้ย ปัญหามัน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 ไม่ได้อยู่แค่เนี้ยครับเราพอนึกออกไหม ในแต่ละหนึ่งรอบใบเนี่ยมันมีอะไรเซอร์ไพรส์เราตลอดนะครับอย่างเช่น ฝน ตกบ่อย แดดร้อนจัด นะครับหรือเกิด อะไรอะเหตุการณ์ไม่คาดฝันในสวนเราเราอาจจะไปทำธุระนู่นนี่นั่น มาฉีดยงฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไรไม่ทัน นะครับไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องยอมรับนะครับยอมรับ นี่แหละผมถึงบอกว่าการทำสวนทุเรียนเนี่ย มันต้องมีเวลาให้เขาจริงๆนะครับมีเวลาแบบว่าจะเป็นเกษตรวันหยุดเนี่ย ถามว่าได้ผลไหมพอกินได้ครับปลูกไว้เฉยๆมันก็ได้กินลูกนะครับมันก็ได้กินลูกรดน้ำอะไรธรรมดามันก็ได้กินลูกไม่ฉีดยงฉีดยาก็ได้กินนะครับเพียงแต่มันจะออกมาไม่สมบูรณ์ไม่สวยเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่เราอ่ะ กระทำอยู่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันทำเพื่อการค้า นะครับต้องเข้าใจด้วยมันทำเพื่อการค้ามันไม่ได้ทำ แบบว่าทำไว้กินเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเราทำไว้กินเองก็ได้เราไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องเข็นอะไรกันมากมายก็ปลูกไว้ต้นสองต้นรดน้ำธรรมดาใส่ปุ๋ยธรรมดาใส่ปุ๋ยทุกเดือน ฉีดยงฉีดยาทุกเดือนนะครับยาก็ฉีดแค่ยากันเพลี้ยเท่านั้นก็ได้ถ้าเกิดเราปลูกไว้กินนะครับ เราไม่ต้องมาเคี่ยวแบบ หนักๆเพราะว่าอย่างเงี้ยเรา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 ทำเพื่อการค้าเนาะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับท่านอาจจะมองอุ้ยทำยากทำเยอะจัง นะครับเราต้องแบ่งกรณีให้ออกนะครับไอ้ตัวหนึ่งทำการค้าไอ้ตัวหนึ่งทำเพื่อกินเองอีกตัวหนึ่งทำเพื่อความสุขส่วนตัวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับผมเนมจากสวนเลือดต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากไว้นะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับ ธาตุอาหารเสริมทางใบหาซื้อไม่ได้ติดต่อมาที่ผมนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ